จะซ่อนแอบได้เนียนที่สุดใครจะโดนจับได้เป็นคนสุดท้าย Let's go
แต่ไม่รับรองนะว่าจะรอดหรือเปล่านะเราอะเราก็ไม่ค่อยเนียนด้วย
ไม่ดีมันต้องเนียนดิมันต้องเนียนดิ
เออ หรือว่าจะซ่อนแอบได้ผลไหม
จริงจริงนี่ผมซ่อนแอบเลยเนี่ย
จริงเหรอมันซ่อนแอบกันยังไงวะ
ก็คือมึงไปแอบในที่ในพุ่มในอะไรสักอย่างหนึ่งอะในที่ที่คิดว่าเออฆาตกรไม่เดินไปเช็คแน่อะ
แล้วก็อย่ายืนที่เดิมนานด้วยนะ นกอีกามันขึ้น
เดี๋ยวอีกามันออก
เฮ้ย
ตัวอ้วกเหรอ
เฮ้ยตัวตัวอ้วก
เฮ้ยเจอนัดแล้ว
โอ้ NAZUNA แตกหนึ่ง
โอ้โหแล้วมัน
ติดพิษ
ไม่ไม่ไม่
แก้ได้นะแก้เลย
มันไอ้นี่มันเดี๋ยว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 ต้องปั่นเครื่องนี้เพราะเพราะเครื่องนี้มันติดอ้วกไง
อ่ะ
เดี๋ยวเจอเพื่อนแล้วแต่ยังไม่เจอพวกเราเลย
ที่ผมคลานแบบเดินไวเลยนะเนี่ย
มันมาอ้วกใส่ไว้อะ
มันจะเห็นแค่เพื่อนเราคนเดียวบ้านตานี้แหละ เราจะเนียนจัดจัด
นะก็เจอเพื่อน มันก็เจอเพื่อนก่อนแล้ว
อย่างน้อยมันมันน่าจะไม่เห็นเพชรกับแบงค์อะ
เพราะกูมี perk แมวกูเดินไกลได้ดิ แมวเด้งกูก็ไปแล้วแต่ว่าเราก็ต้องปั่นเครื่องนะ
ใช่สิต้องปั่นเครื่องสิ
ถูกปะ
กระทืบเครื่องแล้ววะ
แล้วใครจะไปช่วยเพื่อนนะ
ก็ต้องไปช่วยใครอยู่ใกล้ไหม
มีมี
เพชรพอจะไปช่วยได้ไหมเอ่ย
กำลังไป
อืมอืมไปช่วยเพื่อน โอ้ยมันอ้วกมันอ้วก
อย่านะอย่ารีบดึงฮุกนะไม่ช่วยนะ โอ้แล้วว่ะ
เกมผมเห็นมันเดินกลับไปอยู่นะ
มันเดินกลับไปมันเดินกลับไปมันเดินกลับไปไม่เจอกูดิไม่เจอกูดิงง
มันเดินกลับไปแล้วนะ เจอกูด้วยกูไวจัดไวยิ่งกว่านินจา
งงละสิงงละสิ
เครื่องนี้
เฮ้ยนัดเดี๋ยวเครื่องบนบ้านปะไปล้างอ้วกแล้วก็ขึ้นเครื่องบนบ้านกัน
กูล้างอ้วกแล้ว
เออขึ้นขึ้นเครื่องบนบ้าน โกโกโก
ไม่เอาเครื่องนี้ก่อนเหรอ
เออมึงไปเครื่องเดียวกับไอ้เพชรก่อนเดี๋ยวกูขึ้นเครื่องบนบ้านให้
อันนี้คืออยู่ใครเนี่ย
เราเราเรา
อยู่กับเพชร
อ๋อโอเคโอเคพอเปลี่ยนชุดจิงกเบลออกแล้วจำไม่ได้
เพื่อนโดนอีกแล้วอ่ะ
ไอ้เบื้องนี้แม่ง
แบงค์อยู่ไกลไหม
อยู่ใกล้อยู่
มาว่ะหนีนะ
ช่วยได้เดี๋ยวเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยเอง เดี๋ยวกูขึ้นไปปั่นเครื่องข้างบนต่อ
ไปแล้วไปแล้ว
มันน่าจะอ้วกใส่เครื่องป่ะ
กระทืบอย่างเดียวไม่อ้วก
โอเค
นี่ยังเนียนอยู่นะ โอ้โหลมอีกแง่
<laughs> แล้วเจอแต่เพื่อน
บอกแล้วว่าตอนนี้มันจะไม่เจอเราสองคนเว้ยเพื่อน
สามมันต้องสามดิแบงค์
เฮ้ย
เออกูปั่นเครื่องบนบ้านนะ
เนียนปั่นอะเนียนปั่นก็
โอเค
โอโมลิด้วย
เรียบร้อยโมนี่ด้วยโอ้ยแบงค์มันมาแน่แบงค์แอบ
โอ้ยมันมาว่ะ
มาบ้านตรงกลาง
มันมาชัวร์
นี่ผมเข้าตู้เลย เข้าตู้รอเลย
มีร้อนร้อนกันบ้างแหละอยู่ไหนกันวะ
มันโจมเครื่องข้างบนละ
เออช่างมัน เราเราไล่ปั่นทุกเครื่องที่มีอะ
อืมมันน่าจะใกล้ไปละใกล้ไปละเดินวนๆอยู่แถวนี้แหละมั้ง โอเคมันไปละแต่มันอ้วกใส่ด้วยวะ
ทำตัว ทำตัวให้เล็กที่สุด
เฮ้ยใครอ่ะ
แบงค์โดนอ้วกแล้ว
อ๋อเพชรเหรอเมื่อกี้นี้
มันไปบ้านตรงกลางแบงค์ห้ามโดนเจอเด็ดขาด
ห้ามหลุดเจอเด็ดขาด
ที่เราอยู่ในตู้เราอยู่ในตู้
มันมีเสียงไหมอะตอนติดพิษน่ะอ๋อมันยังไม่ติด
มันอ้วกใส่ตู้อีกแล้วตีระเบิดด้วย พวกมึงปั่นกันได้เลยนะมันน่าจะวนอยู่แถวนี้แหละ
หาเครื่องไม่ติดพิษอยู่
เครื่องไม่ติดพิษอยู่ในบ้านเล็ก
ติดแล้วติดแล้ว มาเดี๋ยวกูหลุดแล้ว กูไปล้างอ้วกก่อน
killer หากันร้องอะ
อืม ล้างอ้วกก่อน เดี๋ยวรอสปินมาแล้วเดี๋ยวค่อยล้าง ปั่นได้เลยนะแยกกันปั่น ไปล้างอ้วกก่อน โอเคสปินมาแล้ว
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
สองเครื่องเท่านั้น เออเสียงล้างอ้วก
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
มันอยู่ไหนอะตรงกลางเหรอ
โอ้โหแล้ว แล้วมันอ้วกใส่ไว้ด้วย
มันกำลังมาตรงอ้วกอ้วกแดงโอเคมันมาแล้วมันมากูเจอกูเจอกูเห็นแต่มันไม่เห็นกูมันไปเก็บอ้วกแล้วมันก็ไปละ
แล้ว แล้วเครื่องนี้มันอ้วกไว้ด้วย
ห้องวนหาเครื่องอื่นเลย
เพชรเพชรปั่นต่อเลยปั่นต่อเลย
เราจะออกประตูแบบเงียบๆแล้วก็จีจีเบา
จริงจริงจริง
เฮ้ย
เดี๋ยวบ้านเล็กจะมีเครื่องนะ
ๆแล้วเสร็จไง
บ้านเล็กบ้านเล็กติดอ้วกนะบอกไว้ก่อน
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กไม่ไม่ไม่ติดแล้วไม่ติดแล้ว
ไม่ติดแล้วเหรอ
อืมอืม
มันอยู่บ้านใหญ่อะมันเดินวนรอบบ้านใหญ่อยู่
มาบ้านเล็ก
ใช่ใช่ใช่มันเห็นเห็นเห็นอยู่
อีกเครื่องเดียวเท่านั้น
มันไม่เห็น เรามาบ้านเล็กอยู่มันเดินผ่านบ้านเล็กไปเมื่อกี้แต่มันไม่เห็นเราอยู่บ้านเล็กนะเสียงใกล้บ้านเล็ก
อย่าเข้าไปในมิตินะมันรู้เลยนะเครื่องนั้นตรงไหนไอ้แบงค์ที่แบงค์ปั่น
อยู่บ้านเล็กอยู่บ้านเล็ก
บ้านเล็ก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 
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มันอ้วกใส่ละ
มันจะเฝ้าเครื่องเปล่า
มันเห็นกูแล้วนะตอนแรกอะตอนเนี้ย เจอเจอกูเจอกู เดินตามแล้วเดินตามแล้ว
ใช่ย้ายขึ้นขาแมงมุมมา เรียบร้อยแบงค์โดนเจอเรียบร้อย
เอา
เจอแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรจุกได้อยู่
คุณออกจากเกม
<laughs> ต้องหนีให้ไวแบงค์
เพื่อนเล่นไม้ไปหมดแล้วไอ้เหี้ย อะไรอะ
ต้องรอนานเพราะว่าฝ่าเครื่องมันจะหายอ้วก
สักพักอ่ะ
ไม่หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
นี่หายแล้ว
ไปไปไปกูไปต่อกูไปต่อ
ไอ้แบงค์ลงไปแอบด้านล่างเหรอที่มันเจอ
ใช่แบงค์ลงไปข้างล่าง
มันหลุดนะ หลุดหลุดหลุด
เหมือนมันกลับมาปะมันจะกลับมาปะ
แมวยังไม่เด้งเลย
มันหลุดแล้วกูหลุดแล้ว เฮ้ เฮ้บอยฮิวก่อนฮิวก่อน
มันมาแล้ว
ปั่นใกล้เสร็จยังตะกี้
ใกล้แล้ว
โอเคโอเค
ลงไปหาใต้ดินแน่เลยนี่โคตรนาน
ถ้าปั่นต่อได้
มีปัญหาไว้ยมันมันมันหาไว้ยมันหา
หาจริงจังใต้ดิน พวกใส่ตู้เรียบร้อย
เครื่องบนบ้านนี่ปั่นเสร็จยังวะยังใช่ปะ
ไปแล้ว ใช่
เหมือนมันไปแล้วปะเหมือนไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเรา standby เครื่องที่นี่อะ
เดี๋ยวเราวิ่งฉีกออกมาก่อน กูว่าดิ standby รอได้เลยเพื่อน
มาอีกแล้ววันนั้น
แย่ว่ะ
เอาไอ้แบงค์หลุด
เอา
แต่ก็เด็กคอร์ดอยู่ด้วยกลายเป็นไอ้แบงค์บอดแล้ว
กลายเป็นแบงค์บอดไปซะแล้วเฉยเหมือนมันอยู่เลยอ่ะ
ไอ้สัส
บอกแล้วให้รีเลน
โอ้โหยน่าเฮีย ใคร stream จออยู่บ้างวะตอนนี้
ไม่ไม่ได้ stream แต่กูอัดคลิปไว้อยู่
เพชรสามารถไหม
สามารถแป๊บหนึ่งกำลังแอบมันกำลังค้นหาอย่าง
เออก็ไป ปั่นเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เครื่อง
ขมักเขม้นเลย
ยังไม่เสร็จยังไม่
เมื่อกี้
ยังเลย
เสร็จ
โอ้ยเน็ตกูกำลังจะเข้าตู้โดดเรียกเลยเมื่อกี้ว่าแบบกูอยู่ตรงนี้ไอ้ฟาดเอ้ย
มัน มันไปบ้านใหญ่แล้ว
โอ้โห โคตรแม่งสัตว์โอ้นี่ตั้งกูอยู่เมื่อกี้กูไปโดดล่อเลยนะ
เดี๋ยวเจอคอเด็ดบอทแน่ไอ้บอทแน่
เดี๋ยว เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอบอทเดี๋ยวเจอบอทเดี๋ยวบอทจัดการให้
เออ เออ มันได้ตีกูทีเดียวเท่านั้นแหละโอ้โหจบที่คำว่าไอ้ซัดเด็ดลุดแล้วก็ของกูก็ตัดเลยคลิปง่ายดี
เจ็ดหมอนัดอยู่นี่ ประตูอยู่ฝั่งฝั่งนู้นหมดแล้ว
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
นี่ใกล้ใกล้สุด
เออนี่ใกล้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 ๆนัดไปเปิดได้ แต่ถ้ามันมาถ้าแมวดงแมวเด้งอะไรก็ไอ้นี่นะ
เราเราไม่มีแมวเราเราไม่มีแมว
มันมันมาแบงค์มันมา
มันมามันมา
มันมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
ใกล้ๆนะเอ้ยแอบในมุมในอะไรนี่มันมองไม่เห็นหรอก
เนียนต้นไม้เนียน
เออเดี๋ยวมึงเจอบอทคอเด็ดกูเปิดประตูไอ้สัตว์
นู้ขอเด็ดเปิดประตูแล้ว
เออนู่นมันมันไปไล่คอเด็ดไอ้นัทไอ้นัทวิ่งมาฝั่งนี้วิ่งมาที่ประตูเลยวิ่งมาที่ประตูที่มึงกับเพชรอยู่เมื่อกี้
ฝั่งไหน เออเพชรเปิดอยู่เพชรเปิดอยู่
มันไปไล่มันมันไปไล่คอเด็ดตัวนู้นอยู่เดี๋ยวมึงพอมึงไม่พอมึงมานะเข้าตู้ปะเอาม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 าเดี๋ยวพอมึงเปิดประตูใช่ปะมันไปมันไปเพชรเดินสวนเลยเออเปิดต่อโอเคบอทเปิดละเดี๋ยวเดี๋ยวพอมึงเปิดประตูเสร็จได้ไหมมึงไปนั่งย่อหน้าประตูนะนะเพชรเพชรกับนัท
จะมาไหมเออ ได้เลย
เออไปนั่งย่อหน้าประตู
นัดมาเร็ว
มาอยู่
มาแล้ว
เออยังไม่ต้องออกเลยย่อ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 เอาย่อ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 
โคตรโคตรไอเนี่ยโคตร toxic อ่ะ
เออมันไม่เห็นกูเลยมันไม่เห็น
โคตร toxic อ่ะ
แล้ว
เลยตาเนี้ย
แล้วหาทั้งเกม
จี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 แล้ว
You can see me ว่ะ
เออขอให้แมปได้ไหมเมื่อกี้เน็ตหลุดนะครับพี่
ได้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 
ผมไหวแล้วครับ